คือผมเอาไมค์ขึ้นมาเนี่ยนะฮะโดยที่เรามีที่ตั้งแล้ว เพราะฉะนั้นมันน่าจะดังมากคราวนี้อยากจะรู้ว่ามันดังระดับที่ เสียงซ่าเสียงสั่นเสียงจี่ไหม นะฮะแล้วก็เสร็จแล้วรบกวนถามโปรดิวเซอร์ว่า หน้ามืดไหมเพราะว่า ถ้าหน้ามืดอาจจะต้อง เอาโคมซึ่งอยู่มุมนี้ยิงเข้ามาที่หน้า ซึ่งเอาโคมที่อยู่มุมนั้นยิงเข้ามาที่หน้าก็จริงๆทำได้ผมแค่ต้องปีนขึ้นไปแล้วก็ยิงมันเข้ามา แต่ว่าอาจจะง่ายกว่าถ้าเกิดผมหัน เก้าอี้อย่างนี้ ถ้าหันเก้าอี้อย่างนี้ แล้วก็ลากไมค์เข้ามาจะง่ายกว่า ไมค์อาจจะบังหน้าเล็กน้อยแต่ว่าผมคิดว่ามันโอเค ใช้วิธีนี้อาจจะ work กว่าโอเค หรือ positioning เดิมดีแล้วโอเค แค่เป็นห่วงว่าหน้าจะมืดคือไม่ต้องต้องการให้สว่างแต่ว่า ผมถามคนที่ดูอยู่นิดนึงเอ่อ ผมไม่ได้เช็ค feedback ในคอมเมนต์นะฮะผมแค่จะดูโดยตรง Facebook Message กับโปรดิวเซอร์ เสียงเป็นยังไงแล้วก็ แสงยิงหน้าพอไหมหรือมืด ผมไม่ต้องการให้หน้าวอกสว่างนะฮะ จริงๆวันนี้เดี๋ยวจะพูดเรื่องทรัมป์สรุปประเด็นนิดนึงเพราะว่าตอน ตอนกลางวันจริงเล่าเรื่องไปเยอะแต่ว่าเสียงมันอู้ มันขึ้นอย่างเนี่ย YouTube Live มันขึ้นหรือเปล่าเนี่ย โอเคคือหน้ามันน่าจะมืด หน้ามันน่าจะมืด มืดแล้วก็ไกล เดี๋ยวนะฮะมืดแล้วก็ไกลอ่ะ มืดแล้วก็ไกล มืดแล้วก็ไกล งั้นเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง <laughs> มืดแล้วก็ไกล โอเค well let's try to keep the dinosaurs in here. ผมผมเอ็นดูมันนะ เพราะว่าผมซื้อมันมากับมือฮะ ด้วยน้ำพักน้ำแรงของผมฮะ ผมจะไม่ทอดทิ้งมันนะไดโนเสาร์ เดี๋ยวนะครับ มืดแล้วก็ไกลอ่าแล้วมันดีขึ้นหรือยัง อ่า อ่า มืดแล้วก็ไกล จากโอเคเดี๋ยวนะฮะ ใบไม้บังหน้าไม่ไม่ไม่รู้แล้วฮะเสียงโอเคฮะ เสียงมันดังมากฮะ เดี๋ยวผมจะโทรศัพท์นิดนึงนะท่านผู้ชม สักครู่ฮะ เราต้องใช้วิธีรีโมทโทรไปหาโปรดิวเซอร์ฮะ เพราะว่านี่คืออ่า นี่คือชีวิตนะฮะ เราจะปรับ คือผมมีเรื่องจะพูดฮะคืนนี้ผมบอกแล้วผมจะพูดเรื่องทรัมป์โอเค โอเคดนครับนิดนึงผมผมไลฟ์อยู่นะคืองี้ตอนนี้ผมขยับยูดูอยู่ป่ะเนี่ย อ่าผมเลื่อนไมค์เข้าไปใกล้โต๊ะมากขึ้นแล้วเก้าอี้ใกล้โต๊ะมากขึ้นหรือให้ห่างจากโต๊ะมากขึ้นเอาแบบไหนวะ หมายเขาว่าไงนะ tilt tilt up กล้องไม่แล้วแล้วแสงที่หน้าผมมันมันพอหรือยังตอนเนี้ย ดีขึ้นแต่มันมืดหรือเปล่าคือไอ้คืองี้ไอ้ยูเห็นข้างบนที่ผมชี้ใช่ไหมเนี่ยมันยิงลงมาโดนหน้าผมป่ะผมต้องการให้มันยิงโดนหน้าผม อ่ะอยู่ต้องอยู่ต้องเปิด โทษทีโทษทีอยู่ต้องคือไอ้ไอ้ไอ้คมข้างบนอ่ะมันต้องยิงโดนหน้าผมผมจะเลยเอ็นมาข้างหลังไง ผมควรจะใกล้โต๊ะมากกว่านี้เปล่าวะ ไม่แต่ถ้าแล้วแสงแสงตอนนี้มันจากไหนที่ยิงหน้าผมอ่ะ อ่ะงั้นผมต้องถอยให้มันยิงลงหน้าดิ หรือให้ผมเลื่อนไป อ่าสมมติอย่างเงี้ยดีขึ้นไหม อย่างเงี้ย คือผมเอ็นมาข้างหลังเนี่ยแสงมันยิงลงหน้าผมอย่างตอนนี้มันมืดไปปะ ไม่ไม่อ่างั้นผมยิงไฟสองหน้าได้เดี๋ยวผมจัดแต่ว่าเสียงเป็นไงวะระดับอะ ชัดชัดนะงั้นเสียงไม่มีปัญหาเลยนะ อ่างั้นผมแค่ยิงไฟเข้าหน้า ไดโนเสาร์ผมวางไว้ผม enjoy มันแต่ประเด็นคือคือแล้วมันไกลมันเห็นหน้าผมไหมตอนนี้มันไม่ได้ไกลไปใช่ไหม โอเคงั้นผมยิงไฟเข้าหน้าผมโอเคเดี๋ยวผมบีบยิงไฟเข้าหน้าผมโอเคครับครับครับขอบคุณครับครับครับขอบคุณครับ โอเคท่านผู้ชมฮะยังไม่จบครับผม แสงไม่โดนหน้าเต็มอ่าเดี๋ยวผมจะยิงไฟเข้าหน้าให้มันรู้ไปวันนี้ไม่ต้องหลับต้องนอน เดี๋ยวจะยิงไฟเข้าหน้า เราสนุกสนานกัน ยิงไฟเข้าหน้าทำได้ไหมทำได้ นี่ ไฟเข้าหน้าได้ อ่ะ อ่ะ พอยัง พอยัง อ่ะ feedback หน่อย feedback นิดนึงครับ เป็นไงตอนนี้ ผมเอาโคมยิงเข้ามาที่หน้าแล้วนะฮะ คือ จัดง่ายๆแบบ ซื้อใหญ่มาสองอันเพิ่มวางข้างล่างก็ไม่เอา เราจะจัดมันอย่างนี้แหละฮะ นะฮะไดโนเสาร์ไดโนเสาร์เนี่ยนะของเล่น ลูกเนี่ยนะฮะผมจะเอามากองให้ครบนะฮะเพราะว่าแต่ละตัวนี่มันไม่ธรรมดานะทีรง T-Rex นะฮะ พูดถึง T-Rex เดี๋ยวจะพูดถึงทรัมป์วันนี้แสงไม่เข้าหน้าเท่าไหร่ ยังไม่ยังยังไม่ชัวร์ หันกล้องหาหน่อย เนี่ย come on man หรือเจ้าอย่างนี้ผมมียิ่งกว่านี้ อย่างนี้เยอะไป อันนี้ก็ได้อันนี้อันนี้ไม่อันนี้อันนี้เหมือนเหมือนผี อันนี้ไม่ work อันนี้เป็นไง feedback หน่อยครับรบกวนครับ เวอร์ไหมอันนี้อ่ะ อันนี้ได้ง่ายเลยแต่ว่ามันเวอร์มันเวอร์ไป มันมันอันนี้มันเหมือนผีเปล่า คือวันนี้ผมจะพูดถึงนิติสงครามนะฮะ แล้วนี่เป็นภาคพิเศษของวันอัปยศ Day of Infamy ของกระบวนการอยุติธรรมในสหรัฐนะฮะ อ่างั้นตกลงที่ยิงนีออนเข้าหน้าดีเหรอ work เหรอ มันมากไปไหมเนี่ย นิดนึงช่วยตอบนิดนึงฮะ นีออนเข้าหน้าแรงไปไหม ถอยไฟนีออนไหม ใช่มืดดีกว่า เวอร์ไป นี่เรามีไว้ส่องไดโนเสาร์โอเค สักครู่ฮะ มืดดีกว่าผมชอบมืด โอเค มืดดีกว่า นีออนไว้ส่องไดโนเสาร์จบโอเค เอาละผมจะพูดละ โอเคเสียงชัดก็ โอเค ชัดขนาดไหนเสียง โอเคงั้นเริ่มละ thank you ขอบคุณครับ ไดโนเสาร์ตัวหน้าด้านซ้ายถอยหลังอีกนิด uh, I thought so ผมก็ว่าอย่างนั้น uh, คนไหนซึ่งไม่เคยเลี้ยงเด็กก็อาจจะไม่เข้าใจนะฮะคุณค่าของไดโนเสาร์นะครับ ถ้าคุณไม่ได้ลงมือลงแรงซื้อมันมากับมือเนี่ยนะฮะ พอลูกโตแล้วคุณอาจจะ รู้สึกว่าไม่ต้องเก็บมันไว้นะฮะแต่ว่า ผมเก็บมันไว้ทุกตัวฮะ โอเคครับเริ่มละ มืดนิดนึงแต่ผมชอบ เพราะว่ามันกลางคืนจะให้มันสว่างไสว จริงๆแล้วโคมที่ work มันมีโคมอีกสองตัวที่อาจจะซื้อเหมือนกันมันไม่แพงอะไรแต่ว่า ผมอยากจะทำจากที่มีอยู่โอเค พูดถึงของเล่นอันนี้ก็นี่ นี่ก็นี่แก้วจากดิสนีย์แลนด์อีกดิสนีย์เวิลด์ดิสนีย์แลนด์ ดิสนีย์เวิลด์ คิดว่าวันนี้ไม่มีปัญหาเสียงอู้นะฮะ ผมคิดว่าคนส่วนใหญ่ที่ดูผมเขาสนใจเรื่องเสียงไม่ได้สนใจเรื่อง look เท่าไหร่ แล้วก็มีคนอุตส่าห์ message มาจะบอกจะช่วยจัดไฟซึ่งขอบคุณมากนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะอาจจะ consult จริงๆแล้วของผมมันไม่ใช่เรื่องจัดไฟก็คือว่าจริงๆมันต้องมีโคมอีกสองตัวซึ่งผมต้องซื้อ แต่ผมยังไม่ซื้อเพราะว่ามันคล้ายๆกับว่าตอนนี้ผมมีนโยบายว่าผมจะไม่ซื้ออะไรเพิ่ม จนกว่ามันจะเริ่มมีรายได้เข้ามาเพราะว่าที่ผมมีอยู่ก็ซื้อมาเยอะพอสมควรแล้วนะฮะ เอาล่ะ โอเค ห้าทุ่มพอดี ไม่ต้องหลับต้องนอน โอเค โอเค นี่ไมค์เนี้ยดีมาก แต่ว่ามันแค่ต้องดึงขึ้นมาสูง มันเป็น shotgun ปกติอันเนี้ยเขาไว้ติดที่เอ่อ ที่กล้อง แล้วมันดึงเสียงจากไกลๆได้ แต่ว่าถ้าพูดเนี่ย แล้วอยู่ใกล้ๆเนี่ยมันจะโคตรชัดเลยนะฮะ แต่โดนไม่ได้ โดนแล้วมันจะสู้ๆซ่าๆ โอเค วันนี้เดี๋ยวจะปิดด้วยเรื่องทรัมป์นะครับ เพราะว่าเรื่องทรัมป์พูดแล้วเดี๋ยวอารมณ์ขึ้น เพราะว่าอารมณ์ผมตอนนี้เหมือนบรรดา red blooded Republican ซึ่งเซ็งกับความที่อัยการเอลวิน แบรก ที่มลรัฐนิวยอร์กเนี่ยหาเรื่องไม่เข้าเรื่องแล้วก็ ราดน้ำมันเข้ามาในกองไฟ แล้วก็ รู้ว่าถ้ามีการดำเนินคดีแล้วก็สกัดไม่ให้ทรัมป์นั้นมีโอกาส ที่จะลงสมัครรับเลือกตั้งในบางมลรัฐเนี่ยอาจจะทำให้ทรัมป์นั้นพ่ายแพ้ กระบวนการนิติสงครามเช่นนี้เนี่ยมันไม่ควรจะเกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้น ผมไลฟ์ทาง YouTube นะครับ แล้วเดี๋ยวพอเสร็จแล้วผมจะเอาคลิปเนี่ยขึ้นใน Facebook นี่คือ The Daily Shot นะครับ เป็นรายการที่สองของ YouTube Channel ของผม รายการแรกคือหม่อมปลื้มวิเคราะห์ ซึ่งเรายังไม่เคยไลฟ์ รายการนั้นเป็นบันทึกล่วงหน้า แต่ว่าโปรดิวเซอร์จะตัดออกมาได้ smart แล้วก็ educational รูปแบบ ผมแนะนำนะฮะ ถ้าจะดูหม่อมปลื้มวิเคราะห์เวอร์ชันซึ่ง on air หกโมงครึ่งตอนเช้าเนี่ย แล้วก็คลิปย่อยสามคลิป สิบครึ่ง เที่ยงครึ่ง แล้วก็บ่ายสองครึ่งเนี่ย ผมแนะนำให้หาหูฟังแบบดีๆ แล้วก็ ใส่หูฟังแล้วก็นอนฟัง มันเป็นอารมณ์ที่ผมออกแบบมาให้ เหมือนกับฟัง classical music นะครับ นั่นคือหม่อมปลื้มวิเคราะห์ ส่วน Daily Shot นี่คือจะมาแรงๆ จะมาด่า จะมาบ่น จะมาพูดเรื่องการเมืองเศรษฐกิจ จะมาพูดเรื่องโลก เรื่องไทย และไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วง ถ้ามีตุลาการ นิติสงครามในไทย ซึ่งเอารัดเอาเปรียบประชาชน ไม่เคารพสถาบันพรรคการเมือง ผมจะนั่งด่าตรงนี้แหละฮะ ผมจะนั่งด่าตรงนี้แหละฮะ แบบที่ผมเคยด่าตอนที่ยุบไทยรักไทยอะนะฮะ เพราะฉะนั้นไอ้ไม่ต้องห่วงฮะ ผมยังอยู่ฝั่งประชาธิปไตยเหมือนเดิม นะฮะ แต่ว่าความเป็นมนุษย์โบราณเนี่ย เราเอาไดโนเสาร์มา จริงๆผมมีอีกมากกว่าสิบตัวนะฮะ วันนี้เอาตัวเอกมา T-Rex สองตัว ผมมีหมดนะฮะ นะฮะ เมกะโลดอนยังมีเลย นะฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวการเมืองไทยเนี่ยผมจัดหนักแน่ไม่ต้องกังวล ถ้าพูดถึงเรื่องจัดหนักผมคือ the original นะฮะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวล โอเค แต่วันนี้สิ่งที่เราจะจัดหนักก็คือ ความที่ต้องการที่จะดำเนินคดีกับทรัมป์จนไม่คำนึง ถึงความเป็นจริงเลยว่าเขาจะลงสมัครรับเลือกตั้งและประชาชนประมาณครึ่งประเทศเนี่ยกำลังจะเลือกเขา แทนที่คุณจะให้คนนั้นตัดสินเองเนี่ยนะฮะคุณมาสกัดกั้นเสียก่อนเนี่ย อันนี้คือคุณต้องการให้ประชาชนก็ลุกฮือขึ้นมาแล้วก็ชุมนุมแล้วก็เคลื่อนไหวแล้วก็แผ่นดินลุกเป็นไฟใช่ไหม คือแบบคุณมีเจตนารมณ์แบบนั้นใช่ไหมฮะ <sighs> โอเค ผมไปที่ สองสาม เรื่องก่อนนะครับที่จะเริ่มรายการในวันนี้นี่คือภาคพิเศษนะครับวันแห่งความอัปยศ ในการใช้นิติสงครามนะฮะจนในที่สุดเนี่ยสามารถทำให้ประธานาธิบดีทรัมป์ คนที่ สี่สิบห้า และคนที่ สี่สิบเจ็ด เนี่ย เป็นอดีตประธานาธิบดีคนแรกที่เจอคดีอาญาถูกคำสั่งพิพากษา ไม่จำคุกก็ปรับ คำพิพากษานั้นจะมาในวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สี่ วัน ก่อนที่พรรค Republican จะเสนอชื่อ นายโดนัลด์ทรัมป์ให้เป็นตัวแทนพรรค คุณต้องการมีคำวินิจฉัยซึ่งอาจจะมีการสั่งจำคุกผู้ซึ่งกำลังจะรับการเสนอชื่อเป็นตัวแทนพรรค และเป็นผู้ซึ่งนำในทุกโพล คือมันเป็นอะไรอ่ะคือ คืออัยการหรือผู้พิพากษานี่คือต้องการมีมีต้องการพิสูจน์อะไร ต้องการพิสูจน์ว่าพลเมืองชาวอเมริกันที่เป็น Republican เขาจะยอมสยบยอม แล้วก็ยอมรับกระบวนการยุติธรรมแล้วก็ตาสว่างแล้วก็เห็นว่าทรัมป์เป็นคนไม่ดีอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่เลือก ก็เลยจะหาทางให้ชื่อของทรัมป์ไม่ปรากฏ ในบัตรเลือกตั้งในคูหา นี่คือวันอัปยศฮะ แล้วผมดีใจที่ผมซ่อมไมค์ได้นะฮะก่อนที่ผมจะเริ่มจัดในวันนี้ เพราะว่าวันนี้เนี่ยมันเป็นวัน โอ้โห สหรัฐอเมริกาเนี่ยกำลังจะกลายเป็น Banana Republic หรือเปล่า โอเค ผมบอกแล้วไม่อยากอยากให้ผมไลฟ์เพราะถ้าผมไลฟ์เนี่ยนะฮะมันจะหนักขึ้นหนักขึ้นนะฮะ ไอจัดแบบเบาๆเนี่ยปล่อยคลิปหกโมงครึ่งบันทึกไว้ล่วงหน้าตัดต่อน่ารักน่ารักสบายๆคนดู หลักร้อยหลักพันเนี่ยดีแล้ว มาอย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวมันมันจะเริ่มหนักขึ้นหนักขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นโอเค สร้างสรรค์ก่อน สร้างสรรค์ก่อนโอเคคืองี้มันมีสองสามประเด็นก่อนอื่นเนี่ยผมจะแนะนำพูดถึงนิติสงครามเนี่ยนะฮะ ผมจะแนะนำให้ท่านผู้ชมเข้าไปในเว็บไซต์ประชาไทยแล้วก็เข้าไปอ่านบทความซึ่ง เป็นมุมมองของอาจารย์เข็มทองต้นสกุลรุ่งเรือง คือถ้าจะบอกว่าในยุคซึ่งผมเริ่มจัดที่ Voice เนี่ยใครคือผู้นำทางความคิดของฝ่ายประชาธิปไตย ผมคิดว่าตอนนั้นเนี่ยคือนิติราษฎร์วรเจตน์ภาคีรัตน์และปิยบุตรแสงกนกกุล แต่ตอนนี้นะฮะ ตอนนี้ผู้นำทางความคิดของฝ่ายประชาธิปไตยก้าวหน้า ก็คือแดงบวก ส้ม และส้มคือประชาธิปไตยก้าวหน้า ผู้นำทำความคิดของฝ่ายประชาธิปไตยก้าวหน้ามีหลายคน สัทธลัมธรรมบุษดีเป็นคนหนึ่งถ้าเป็นเรื่องนโยบายด้านเศรษฐกิจ แต่ว่าผู้นำทางความคิดทางด้านกฎหมายของฝ่ายฝ่ายประชาธิปไตยก้าวหน้าในในเวลานี้ที่หว่านเมล็ดพันธุ์ด้วยการคุยด้วยการให้สัมภาษณ์ด้วยการเขียนเนี่ยคนนั้นคือเข็มทองต้นสกุลรุ่งเรือง เข็มทองให้สัมภาษณ์ประชาไทย แล้ว headline ของประชาไทยในการสัมภาษณ์เข็มทองเนี่ย ประชาไทยพาดหัวว่าห้ามนักการเมืองถือหุ้นสื่อความล้นเกินทางกฎหมายที่ไม่แก้ปัญหาอะไร อาจารย์เข็มทองเขาพูดถึงกรณีของพิธาลิ้มเจริญรัตน์แต่ในภาพรวมเขาพูดถึงเรื่องของการถือหุ้นสื่อ เขาพูดถึงเรื่องของนิติศาสตร์นิยมล้นเกิน เป็นวิธีการมองโลกและสังคมว่ามีปัญหาต่างๆสามารถแก้ไขด้วยกฎหมายแม้ว่าปัญหาหลายประการแก้ได้ด้วยกฎหมายแต่การออกกฎหมายต้องคำนึงถึงปัจจัยหลายอย่างเช่นสภาพสังคมเป็นอย่างไร พร้อมกับพร้อมรับกฎหมายนั้นหรือไม่ สามารถทำตามกฎหมายที่ออกได้จริงหรือไม่ อะไรคือสาเหตุของปัญหาและการมีวิธีการมองแคบๆว่ามีปัญหาก็เขียนกฎหมายเพิ่มการออกกฎหมายเพิ่มเท่ากับ ปัญหาจบย่อมแก้ปัญหานั้นไม่ได้อีก ความเชื่อง่ายๆแบบนี้ สุดท้ายมีกฎหมายจำนวนมาก แต่บังคับใช้ไม่ได้เป็นเพราะกฎหมายมีเนื้อหาขัดแย้งกับความเป็นจริงในสังคม ขัดแย้งกับสภาวะพื้นฐานของสังคมจนคนในสังคมไม่สามารถปฏิบัติตามได้เลยหรือรัฐไม่มีความสามารถในการบังคับใช้กฎหมาย แล้วการบังคับใช้กฎหมายในสภาวะที่มีกฎยิบย่อยเต็มไปหมดอะไรก็ผิด แต่ว่ารัฐไม่สามารถจัดการได้ทุกอย่างผลก็คือรัฐเลือกจัดการเฉพาะบางอย่างเฉพาะบางกรณีมันก็ยิ่งทำให้เกิดปัญหา double standard หรือเลือกปฏิบัติ กฎหมายไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บ สาม ในรัฐธรรมนูญปี สองห้าหกศูนย์ ระบุว่าบุคคลที่เป็นเจ้าของหรือผู้ถือหุ้นในกิจการหนังสือพิมพ์หรือสื่อมวลชนใดๆต้องห้ามมิให้ใช้สิทธิ์ในการรับสมัครเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นตัวอย่างหนึ่งของอาการนิติศาสตร์ล้นเกิน อาจารย์เข็มทองบอก คืออันนี้อาจารย์พูดได้โดนมาก คือการที่ออกกฎหมายห้ามถือหุ้นสื่อเนี่ยเมื่อก่อนอาจจะเคยมีตรรกะและเหตุผล แต่จริงก็ไม่หรอก แต่ณเวลานี้เนี่ยมันไม่มี แล้วถึงเวลา เมื่อคุณไม่สามารถบังคับได้ใช้ได้อย่างทั่วถึงอ่ะ มันก็มีการเลือกปฏิบัติไงฮะในการร้องและในการบังคับใช้และในการเอาผิด บางทีเนี่ยผู้พิพากษาเนี่ยไม่ได้เลือกปฏิบัตินะฮะ แต่อัย กำลังจะพูดว่า แต่ผู้ซึ่งชงเรื่องเนี่ยผู้ซึ่งร้องเรื่องเนี่ย เล่นเฉพาะบางคน เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่แค่กฎหมายมันไม่ได้มีความจำเป็น ถึงเวลาเนี่ย พอไม่มีการใช้อย่างพร่ำเพรื่อเพราะว่ามันไม่มีเวลาเอาผิดทุกคน ก็เอากฎหมายการห้ามถือหุ้นสื่อเนี่ยมาเอาผิดเฉพาะบางคน แล้วเสร็จแล้วพอคนนั้นเนี่ยพลาดไป ในทางด้านเทคนิค ก็จะโดนกล่าวหาว่าช่วยไม่ได้พลาดเอง ไอ้นิติสงครามอย่างเงี้ยแหละ ที่ทำลาย ความผาสุกในแผ่นดินภายใต้ระบอบประชาธิปไตยที่ประชาชนได้เลือกผู้นำที่ตัวเองต้องการ นิติสงครามไม่ได้มีเฉพาะในสหรัฐ และแน่นอนไม่ได้มีเฉพาะในเมืองไทย แต่ว่าระยะหลังเนี่ยนิติสงครามทั้งในสหรัฐและในไทยเนี่ยอาการหนักมาก นะ <coughs> ก็อาจารย์เข็มทองเขาร่ายยาวนะฮะผมแนะนำให้อ่านบทความนี้ แล้วเขาก็บอกด้วยว่าจริงๆแล้วในยุคปัจจุบันเนี่ย มันมีกฎหมายสื่อซึ่งมีไว้ใช้ในการจัดการกับปัญหาอื่นอยู่ ด้วยและจริงๆแล้วภาครัฐก็เป็นกลุ่มการเมืองที่มีสื่อเป็นจำนวนมาก เราพูดว่านักการเมืองห้ามถือหุ้นสื่อแต่พอนักการเมืองคนนั้นได้อำนาจรัฐเขาก็ได้กรมประชาสัมพันธ์ไปก็คุมกรมประชาสัมพันธ์สุดท้ายภาครัฐก็เป็นกลุ่มอำนาจการเมืองที่ถือสื่อจำนวนมาก เกือบจะมากที่สุดในประเทศ ยิ่งถ้าคุณคุมสื่อกองทัพได้เนี่ยกองทัพเนี่ยเป็นเจ้าของสื่อไหม กองทัพเป็นอำนาจทางการเมืองไหมเป็นดิ นี่ผมไม่น่าเริ่มไลฟ์เลยเนี่ยพอไลฟ์แล้วผมการเมืองเพียวแล้วเนี่ย การเมืองเพียวแล้วเนี่ย ห้าทุ่มคืนวันศุกร์ ช่วยแชร์กันเยอะๆนะฮะคนจะได้มาดูกันเพราะว่าคนดูผมน้อย <coughs> แล้วถ้าน้อยเนี่ยมันแจ้งเกิดไม่ได้ มันไม่มีวัน monetize ได้นะฮะ <coughs> เอาเป็นว่าแนะนำให้อ่านที่อาจารย์เข็มทองเขาให้สัมภาษณ์ประชาไทย นะครับแล้วก็เขาบอกว่าต้องหยุดนิติศาสตร์นิยมล้นเกิน นะต้องหยุดนิติศาสตร์นิยมล้นเกิน เอาจริงแล้วสื่อในยุคปัจจุบันน่ะมันก็คืออะไรอ่ะ มันก็คืออย่างเงี้ย เนี่ย mass media ถ้าคนดูเยอะ ผมไปถือหุ้นในบริษัทเอกชนซึ่งเป็นเจ้าของสื่อสิ่งพิมพ์หรือบริษัทเอกชนที่เป็นเจ้าของ สถานีโทรทัศน์ที่คนดูน้อย ผมไปถือหุ้นเนี่ย มันไม่มีความหมายอะไรเลย คราวนี้นอกเหนือไปจากนั้นสำหรับผมเนี่ยต่อให้เป็นเมื่อก่อนเนี่ยเราถือหุ้นเนี่ย และประกาศให้ทุกคนทราบเนี่ยนะฮะ ก็ไม่ใช่เรื่องผิดไม่ใช่เรื่องใหญ่ เอาจริงแล้วถ้าใช้อิทธิพลในสื่อของตนเองเนี่ยชาวบ้านเขาก็รู้เขาก็จับได้ว่ามันเอียง ทุกวันนี้เนี่ยคุณไม่ต้องเป็นเจ้าของเอง คุณจ่ายเงินจ้างคนอื่นให้เชียร์เนี่ยก็ได้ ง่ายกว่าด้วยซ้ำไปชาวบ้านก็ไม่รู้ กฎหมายห้ามถือหุ้นสื่อไปมาถูกนำมาใช้ในการหาเรื่องเอาผิดนักการเมือง กี่คนแล้วที่โดนไปอย่างไม่เป็นธรรมเรื่องของการถือหุ้นสื่อ เยอะมาก ทุกคน โดนอย่างไม่เป็นธรรมด้วยกฎหมายที่ไม่ควรจะมี ปัญหาคือ กฎหมาย โอเค พูดถึงนิติสงครามเดี๋ยวจะวนกลับไปที่เรื่องของสหรัฐนะครับในที่สุดเพราะนั่นคือ main event ในวันนี้ ผมพยายามคุมไม่ให้เกิน สี่สิบห้า นาทีนะฮะเพราะว่า วันนี้ผมพูดมาตั้งแต่เช้า แล้วก็ set up set up นู่นนี่เยอะแยะมากมายเนี่ยนะฮะไม่รู้เราใช้กี่ฉากแล้ววันนี้ อืม โอเค เดี๋ยวจะวนมาเรื่องทรัมป์แต่ว่า ผมเช็คกับโปรดิวเซอร์นิดหนึ่งภาพ โอเคไหม เสียง อีกเรื่องหนึ่งครับคืออันนี้ดึงมาจาก The Opener ค่อนข้างน่าสนใจนะฮะยังไม่ได้อ่านเต็มๆแต่ว่า The Opener เขาจั่วหัวว่า เขาจั่วหัวว่างานวิจัยชิ้นใหม่ เผยว่าเด็กๆกำลังรู้สึกโดดเดี่ยวและมักจะพึ่งพาสัญชาตญาณการเอาตัวรอดของตนเองเมื่อต้องเผชิญกับภัยคุกคามบนโลกออนไลน์ แม้ผู้ปกครองส่วนใหญ่จะรับรู้ ถึงภัยอันตรายบนโลกออนไลน์ที่อาจจะส่งผลกระทบกับลูกหลานของตนเองแต่งานวิจัยชิ้นล่าสุดจากองค์กรพัฒนาเอกชน ECPAT International Eurochild และ Terre des Hommes Netherlands พบว่าความจริงที่น่าอึดอัดใจเกี่ยวกับการปล่อยเด็กๆไว้กับอุปกรณ์ สามารถเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ต ก็คือเพิ่มความเสี่ยงที่เด็กๆจะเข้าถึงอันตรายบนโลกดิจิทัล งานวิจัยชิ้นนี้ทำการสนทนากับเด็กทั้งหมด สี่ร้อยแปดสิบสาม คน จากทั้งหมด สิบห้า ประเทศทั่วโลกเพราะว่าเด็กส่วนใหญ่มักจะเก็บเรื่องราวและกิจกรรมออนไลน์ของพวกเขาไว้เป็นความลับก็เป็นโลกส่วนตัวของเขา และไม่รู้จะบอกผู้ใหญ่อย่างไรเมื่อพวกเขาเผชิญหน้ากับปัญหาหรือความเสี่ยงที่เกิดขึ้นบนโลกออนไลน์ ขณะที่เด็กๆบางส่วนระบุว่าพวกเขาเลือกที่จะเล่าปัญหาให้ผู้ปกครองฟัง แค่บางส่วนเท่านั้น ปัญหาที่เด็กๆมักจะพบเจอบนโลกออนไลน์ได้แก่การกลั่นแกล้งเนื้อหาที่มีความรุนแรงโป๊เปลือย หรือเรื่องราวที่ส่งผลกระทบกับสุขภาพจิตของเด็ก อย่างไรก็ตามจากการศึกษาใน สิบห้า ประเทศพบว่าการล่วงละเมิดทางเพศและการแสวง